ลัคนาราศีตุล มีดาวพฤหัสบดีได้ราชาโชคในรอบ 12 ปี ส่งผลให้ดีเลิศประเสริฐศรี มีเกณฑ์สละโสด มีลูก ได้โชค2ชั้น รวยสุดๆในรอบ 12 ปี แล้วเรายังมาดูเจาะลึกตามวันเกิดกันอีกด้วย สวัสดีครับทุกท่าน กับชาวลัคนาราศีตุลครับ ดาวพฤหัสบดีเลข 5 นี้นะครับ จะย้ายมาวันที่ 19 เมษายนนี้แล้วนะครับ และเล็งลัคนาเราไป 1 ปีครับ ถึง 30 เมษายน 2567 ครับ โอ้โห แล้วไม่ได้มามือเปล่านะครับ ยังครองตำแหน่งที่ดีที่สุดเลยครับ ราชาโชคฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองครับ โอ้โห ดีสุดๆในรอบ 12 ปีเลยก็ว่าได้ครับ พฤหัสเล็งลัคนาเรา มีอำนาจ มีชื่อเสียง มีเกียรติยศ เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง นะครับ โกอินเตอร์ ดัง ได้บ้านได้รถ เนี่ย เห็นไหม เรื่องราวดีๆ เกิดขึ้นโชค2ชั้นก็คือ 1 ดาวเป็นราชาโชค 2 ดาวเป็นณละอุดมเกณฑ์ครับ ได้2เกณฑ์เลยนะครับ ก็ต้องได้โชค2ชั้น โชค2เด้ง หรือทำอะไรเบิ้ลๆ ทำอะไร2อย่างแล้วประสบความสำเร็จทั้งคู่เลย โอ้โห อันนี้ดีมากนะครับ ผู้ชายจะให้โชค หรือบางคนอยู่ในเรือนคนรัก เนี่ยก็มีลูกแต่งงานอะไรแบบเนี้ยได้หมดเลยนะครับ เพราะถ้าอยู่ในเรือนปัตตานีครับ หุ้นส่วนดีขึ้น 2มีเกณฑ์ที่จะ แต่งงาน คนโสดที่เจอคู่ เจอคนที่ใช่ คนที่คบกันแล้วมีเกณฑ์ลงเอยแต่งงาน คนแต่งงานแล้วมีเกณฑ์ได้ลูกได้บุตรวิสืบวงศ์ตระกูลนี่ได้หมดเลย นะครับ เรียกว่าดีครับ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองครับ นะ เกิดวิวัฒนาการแห่งความสำเร็จ โอ้โห เพราะนั้นยินดีด้วยกับชาวตุล มีโปรเจกต์อะไรอยากจะขยับขยายอะไรทำได้เลยนะครับ จะดีต่อเรามากมายนำมาซึ่งทรัพย์สินเงินทองหรือเราจะมีราชศักดิ์ดุจพระราชา มีอำนาจมีชื่อเสียงมีเกียรติยศไงหรือมีที่ดงที่ดินเพิ่มได้หมดเลยนะครับ แล้วไม่เหนื่อยด้วยหรือทำน้อยได้มาก โอ้โห ยิ่งดีนะครับ ยิ่งขยันก็ยิ่งได้มากกว่าคนอื่นไงครับ เห็นไหมข่าวดีจริงๆนะครับ ส่วนเรือนภพเนี่ยดาวพระมาจากภพสหัชชะเล็งลัคนา สหัชชะแปลว่าเดินทางพบปะเจรจาติดต่อวงสังคมโอ้จะได้วงสังคมใหม่จะได้พบปะกับคนมีชื่อเสียง นักปราชญ์ราชบัณฑิตคนเก่งๆทั้งนั้นดาวเป็นดาวหัวกะทินะครับ เนี่ยไปเลยไปเข้าสังคมพวกนี้เลยจะดีหรือทำออนไลน์โซเชียลดังครับเป็นอินฟลูเอนเซอร์สปอนเซอร์เข้าอะไรได้หมดเห็นไหมดูดีเลยนะครับ 2เรือนอลิครับ อลิแปลว่าแก้ปัญหาบุกเบิกแน่นอนต้องมีอะไรใหม่ๆมาให้เราทำแต่ทำแล้วได้ราชาโชคโอ้โห ทำนะครับลงมือทำเลยลุยเลยบุกเบิกเลยจะประสบความสำเร็จเห็นไหมแล้วงานนี้งานใหญ่นะเพราะดาวพฤหัสบดีไม่ใช่ดาวเล็กๆนะครับอันดับ2รองจากดาวพระอาทิตย์เพราะนั้น จะมีภารกิจใหญ่มาให้เราทำเพราะนั้นก็ลงมือทำไปเลยเพราะเล็งลัคนาราชาโชคก็มีคนช่วยมีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ทำแล้วก็ประสบความสำเร็จหรือได้บ้านมือสองรถมือสองอะไรก็ได้ได้หมดนะครับตรงนี้ เพราะนั้นให้รู้ไว้ว่าชาวตุลเนี่ยเฮงปังรวยโชคสองชั้นมีโชคมีลาภถูกหวยมากขึ้นอะไรแบบนี้ นะแต่ว่าจะเป็นลักษณะไหนเช่นจะได้ลูกไหมหรือจะได้เป็นบ้านเป็นรถหรือจะเสี่ยงโชคแล้วถูกเนี่ยเดี๋ยวมันต้องดูอย่างนี้ครับเจาะลึกตามวันเกิดแล้วจะบอกได้ครับ นี่ครับลัคนาราศีตุลเกิดวันอาทิตย์ครับมงลงเลยเห็นไหมครับเป็นราชาโชค ดาวอังคารเป็นเดชครับนี่อยู่ในราศีเมษไงดาวอังคารก็เป็นเดชดาวพฤหัสบดีเป็นอุตสาหะโอ้อุตสาหะได้ราชาโชคนี่แปลว่าเรายิ่งขยัน สู้ลุยนะครับจะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงเกียรติยศอันนี้โดดเด่นในเรื่องของงานการนะครับความก้าวหน้าความสำเร็จ success story จะเกิดขึ้น ร่ำรวย เนี่ยหรือจะเสี่ยงโชคก็ซื้อกับผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ก่อนนะครับ เนี่ยได้หมดเลยนะราชากับผู้ชายให้โชคโอ้ใครเกิดวันอาทิตย์ก็ดีด้วยนะครับจงสู้จงลุยจงขยับขยายจงมุ่งมั่นในการทำงานและจะประสบความสำเร็จครับ ต่อไปลัคนาราศีตุลเกิดวันจันทร์ดาวอังคารเป็นอายุดาวพฤหัสเป็นมูลละครับ เล็งลัคนาโอ้โหดีๆทางนั้น ดูแลสุขภาพให้ดีเหอะนะครับเดี๋ยวจะได้ทรัพย์สินเงินทองบ้านรถที่ดินโอ้โหมากันครบ เนี่ยหรือคนที่บ้านที่มีอายุเช่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติพี่น้องให้ของดีกับเราให้ของกำนันเราเป็นบ้านเป็นรถเป็นทรัพย์สินได้อีกแล้วราชาโชคไม่ต้องซื้อหนาก็มาเองก็มาเองเลยอะไรแบบเนี้ยหรือจะได้ทรัพย์สินเป็นประเภท มีอายุหน่อยเก่าแก่หน่อยบ้านประวัติศาสตร์อะไรอย่างนี้ได้หมดเลยหรือไปทำอะไรเกี่ยวกับคนมีอายุ ดูแลรักษาส่งเสริมสุขภาพ ฟิตเนสออกกำลังกายอาหารเสริมเนี่ย ได้หมดเลยนะเป็น expert เชี่ยวชาญเกี่ยวกับโค้ชเทรนเนอร์เรื่องการดูแลสุขภาพ healthy ได้อีกนะครับ ต่อไปลัคนาราศีตุลเกิดวันอังคารครับ ดาวอังคารเป็นบริวารเห็นไหม ดาวอังคารเป็นสีครับ สัมพันธ์กันก็แปลว่าเนี่ยมีเกณฑ์ได้ลูก ได้บุตรวิสืบวงตระกูลก็ได้ สีก็มาอย่างที่ใจต้องการเป็นเด็กดีเลี้ยงง่ายอะไรแบบนี้หรือได้ลูกน้องใหม่ นะครับสำหรับคนเป็นเจ้าของกิจการ ทำแล้วประสบความสำเร็จ ทำแล้วเฮงปังเจริญรุ่งเรืองโอ้โหยินดีด้วย หรือบางคนไม่มีลูกน้องเป็นพนักงานประจำก็ทำไป ตั้งใจเรียนไปยังเรียนอยู่ไง ไปเลยครับสอบติด ได้ชิงทุนอะไรได้หมดนะครับ ดังนั้นถ้าทำเองก็ทำได้อีกเป็นสี่ก็ความรู้สติปัญญาที่มีแหละจะก่อเกิด เงินทองทรัพย์สินมากมายร่ำรวยในรอบ12ปีเลยนะครับเพราะนั้นลุยนะครับมีแค่ปีนี้ปีเดียวเท่านั้นนะ ต่อไปลัคนาราศีตุลเกิดวันพุธกลางวันคือ6 โมงเช้าวันพุธถึง6 โมงเย็นวันพุธเท่านั้นครับ อังคารเป็นกาลกินีครับเรือนที่อยู่พระนาเป็นเดช เนี่ยอย่างเงี้ยกาลกินีคือ เขาให้เราเนี่ยไปเคลียร์ไปแก้ปัญหา ทำเรื่องให้มันไม่จบให้มันจบ เนี่ยเห็นไหมเราก็จะได้เดชก็คืออำนาจโชคลาภชื่อเสียงบารมีเพราะนั้นอันนี้รู้ไว้เลย ไม่ได้มาง่ายๆเหมือนคนอื่นเขาแต่ขอให้ทำอยู่บนความถูกต้องถูกกฎหมายถูกศีลธรรม นะครับ รับรอง ยังไปได้อยู่เพียงแต่ว่าขั้นตอนโปรเซสเยอะหน่อยหรือต้อง ขยันเพราะดาวอังคารเป็นกาลีพวกนี้ขยันตามอารมณ์มันก็ไม่ได้ไง ต้องขยันแบบทุ่มเทแบบสุดๆเห็นไหมเพราะนั้นทำลุยนะครับก็จะนำมาซึ่งชื่อเสียงและเน้นแก้ปัญหาเยอะๆหน่อยนะครับจะได้นะครับ ต่อไปลัคนาราศีตุลเกิดวันพฤหัสบดีครับ แล้วเป็นอุตสาหะ แล้วเป็นบริวารอังคารเป็นอุตสาหะเนี่ยเห็นไหมก็เกี่ยวกับเด็กๆอีกแล้วเพราะฉะนั้นใครแต่งงานแล้วอยากมีลูกได้เหมือนกันใครที่ ยังไม่แต่งก็ระวังหน่อยเดี๋ยวลูกจะมาโดยไม่ทันตั้งตัวเดี๋ยวจะมีปัญหากันนะครับต้องป้องกันแต่อุตสาหะที่ดูแล้วก็ไม่ได้มาง่ายๆนะครับแต่ก็ต้องทำนะแล้วเดี๋ยวก็จะได้ นี่ก็ได้เหมือนกันนะถ้าเป็นเรื่องลูกนะเรื่องบริวารก็ได้ เฟ้นหาหน่อยหรือทำเองเลยก็ได้อะ ต้องขยันเนี่ยตัวเองขยันนี่แหละจะนำมาถึงชื่อเสียงเกียรติยศมากมายเสี่ยงโชคก็ซื้อคนอายุน้อยกว่าไปก็จะเป็นการดี นะครับจะเป็นผู้ชาย นะครับแล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือ ดูแล้วเนี่ย ตัวเราต้องขยันทำมาหากินมากขึ้น นะครับลงมือทำเองอะไรทุกอย่างเนี่ยถึงจะได้ถึงจะสำเร็จนะครับไปได้เลยครับลุยเลย ลัคนาราศีตุลเกิดวันศุกร์ครับ ดาวอังคารเป็นสีดาวพฤหัสเป็นมนตรีครับ เรียกว่าดีๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย สีก็ความสำเร็จความเจริญมนตรีก็ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์เนี่ยจะมีป๋าดันมีคนอุปถัมภ์ต้องการอะไรก็มักจะได้แหมดาวอังคารก็เป็นดาวการเงินเราด้วยเงินทองทรัพย์สินผู้หลักผู้ใหญ่หางานหาเงินมาให้เราเราเข้าหาเขาอ่อนน้อมถ่อมตนใส่กับเขาเดี๋ยวก็ดีเองนะครับ สหัชชะเป็นมนตรีเดี๋ยวผู้หลักผู้ใหญ่เขา คนเก่งๆทั้งนั้นระดับสูงๆไปคุยเลยครับจะดีครับโอ้ใครเกิดวันศุกร์นี่ยินดีด้วยนะครับ ต่อไปครับเกิดวันเสาร์ครับลัคนาราศีตุล ดาวอังคารเป็นมนตรีดาวพฤหัสเป็นอายุครับเล็งลัคนา เรือนมนตรีก็แปลว่าโอ้โห อยู่ท่ามกลางผู้หลักผู้ใหญ่ อยู่ท่ามกลางคนมีอายุ ไปทำเลยครับ เกี่ยวกับเรื่องอายุเรื่องสุขภาพ healthy อะไรพวกนี้จะดีให้ข้อมูลให้ knowledge know how เป็น expert เนี่ยได้นะครับหรือดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง อายุเราเป็นราชาโชคคือเลขอายุออกบ่อยอ้าวได้เหมือนกันนะครับอันนี้ฝากไว้โอ้ยินดีด้วยนะครับ สุดท้ายลัคนาราศีตุลเกิดวันพุธกลางคืน6โมงเช้า6โมงเย็นของวันพุธนะครับถึง6โมงเช้าวันพฤหัสบดีดาวอังคารเป็นมูลละครับ แล้วมันเป็นกาลกินีเนี่ยอย่างเงี้ยมีเกณฑ์ได้บ้านมือสองรถมือสองทรัพย์สินมือสองแฟนมือสองได้หมดเลยคนมีตำหนิคนเคยผ่านการมีครอบครัวแต่เป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องถูกกฎหมายก็จะประสบความสำเร็จนะครับยินดีด้วยนะครับตรงนี้นะลุยต่อได้เลยนะครับ นะ หรือไปทำอะไรที่มันฉีกแนวหน่อยแก้ปัญหาตกแต่งต่อเติมมือสอง อะไรแบบเนี้ยจะได้นะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับ YouTube มีปุ่ม Super Thanks แล้วครับ ข้างปุ่มกดไลค์กดแชร์ครับรูปหัวใจตรงนี้นะครับ นี่ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้อาจารย์เกตเทวาได้เลยนะครับ เริ่มต้นที่40 บาทมากสุดก็คือ 1,000 บาทแต่ซื้อและส่งได้เลยครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ แล้วก็ใครอยากดูดวงเจาะลึกกับอาจารย์เกตเทวา add ไลน์ @เกตเทวา65แล้วทำตามที่บอกได้เลยหรือฟังต่อให้จบจะมีบอกว่าดูแล้วได้อะไรบ้างค่าครูเท่าไหร่ต้องทำเช่นไร และยังมีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลอีกนี่อันนี้อยากให้มีนะเพราะว่าดาวกำลังจะย้ายมาสวยเลยถ้ามีไว้ดีอย่างไรฟังตามนี้ได้เลยครับ
แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนแล้วครับจึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ3ครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับ4ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียง199 บาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ @greattewa65 ครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงิน199 บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกตเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับ อาจารย์เกรทเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับ เพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณ 10 ดวงครับ บวกดาวจรอีก 10 ดวงครับ จะบอกได้หมดทุกอย่างครับ จะมีคำตอบครับ ช่วงเวลาไหนจะดี จะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจ เปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน QR code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง799บาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบ10 ปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็ add ไลน์นี่ครับ @great เทวา65ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับ อย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับ ควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับ เรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับ มาดูเลยครับ เราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับ อาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง add ไลน์ @great เทวา65นะครับ แล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับ ก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับ เมื่อเข้าใจแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับ แล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับ ว่าสะดวกช่วงไหน ถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับ แล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ